ตัวเอง
ใจลาว
มีอะไรมาหลายคว้างลาวนี่
นะให้ลาว
แต่ว่า
อืม
ที่เราไปเที่ยวเขื่อนมัน
อ่า
เราก็ไปเดินเล่นใช่ไหมที่ริมเขื่อนนั้น ซึ่งเราไปพบลุงคนหนึ่งเลย
อืม
แกนั่งอยู่ริมเขื่อนนั่นไง แกนั่งคนเดียว
อืม
ถึงแกถอดรองเท้ากันนั่นเองเลย
อืม
เราไปถึงเห็นเราตกใจเลยมาแกขำเลยเห็นมา
เออ เออ
เราไปดุ้งโดนกลุบเลยเราว่าลุงใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าไปคิดปานนั้นทำไม่ดีใช่ไหม
เออ อืม
แกว่าไม่ลูกบ่าวเออ
อืม
ลุงป่ามามานั่งขี้ ลุงป่ามามานั่งขี้ ว่าโอ้อ่ะผมใจไอ้วาบเลยพอเห็นลุงนั่งอยู่คนเดียวใช่ไหม
เออ
แล้วเราถามว่าเราพูดลุงมานั่งอยู่คนเดียวตรงนี้นะแล้วปันปลื้อเราไม่พาเมียพาอะไรมากันใช่ไหม
อืม อืม
ลุงว่า ลุงไม่ใช่มีเมียนี่ลูกบ่าวเออ ต้องบอกว่าโอ้นึกในใจอะนะ หน้าตาก็ดีมาขนาดแกอายุตั้งห้าสิบแล้วถึงแต่ว่าแร่รู้ใช่ไหมคนที่ว่าหน้าตาดี
อืม อืม
เออถึงเราตามเลยว่าพื้นลุงไม่พาเมียพาอะไรมากันมานั่งอยู่คนเดียวเห็นไหม
อืม
ลุงว่าลุงไม่ใช่มีเมียลุงเป็นโสดจังวะ
เป็นโค้ช
เออถึงเราว่าเออกันนั้นกันเติ้นมาคนเดียวใช่ไหมกันนั้นผมกับเติ้นเราผมก็มาคนเดียวเหมือนเรามาเป็นเพื่อนกันว่าเห็นไหม เออเพื่อนกับลุงเลย
อืม
ลุงว่าโอ้เออจังไงเบ้านี่ไอ้ไรคนรุนกันมาชวนเป็นเพื่อนได้พลื้อ ลุงบอกว่า ไม่ปลื้มไม่ลุงเออขนาดเพื่อนแม่ผมยังจัดมาแล้วขนาดเพื่อนแม่ผมยังจัดมาแล้ว ซึ่งลุงว่าเออถ้ากันนั้นก็มานั่งแต่ว่าเป็นเพื่อนกันก็ได้กันนั้นกันนุยเล่นเจียนมาแล้วได้มั้ย กันนุยเล่นเจียนมาแล้วได้มั้ย ซึ่งเราก็นั่งไง
อืม
ถึงกับเราตามแกเลยวะลุง
อืม
แล้วปันปลื้อไอ้ลุงไม่มีเมียไม่มีลูกลุงก็หน้าตาดีนี่เห็นไหม
อืม
ซึ่งแกว่า ลุงมันเคยเกือบจะมีเมียมาแล้วแหละแต่ว่ามันมีเหตุบางอย่างทำให้ลุงไม่ไม่ได้มีเมียจนถึงทุกวันนี้ เราถามว่าเพื่อลุงพออะไรอะแกก็เล่าให้ฟังเลย สมัยก่อนนั้น
อืม
แกไปหลงรัก ลูกเจ้าของฟาร์มวัว เออเขาไม่ไม่ใช่ไม่ใช่หลงรักไหมก็คือว่าเป็นแฟนกันเลยแหละแต่พ่อแม่ก็ไม่รู้นะ
อืม เป็นแฟนกัน อืม
ถึงบ้านลุงแกก็ไม่ใช่ว่าฐานะที่จนแต่ก็คือไม่รวยแต่ก็พอพอกินพอจ่ายแกว่านะถึงพอถึงวันนึงไงถึง
อืม
แกไปสู้ข้ออะไรมา ถึงเขาตกล้านนึงยังกินแรงแกว่าแกไม่มีตังค์ใช่ไหม
อืม อืม
แกว่าทำเพื่อก็ได้นี่แกไม่มีตังค์แกตกเพื่อใช่ไหมลูกสาวเขาก็โรงกันมาคือว่าแม่ตกแป้งเกินนึงอืม
อืม อืม
ถึงก็เขาตัดสินใจเขาตัดปัญหา ถึงแม่มันเจ้าของฟาร์มวัวแม่มันว่า กับปันนี้ถ้ากันนั้น
อืม
ฉันจะปล่อยวัวสามตัว ให้ตนจับอ้างวัวให้ได้ตัวหนึ่งถ้าตนจับตัวไหนได้อัน ฉันจะยกลูกเต้าให้ตนฟรีๆเลย
อืม
โดยที่ไม่ต้องคิดขาดสิ้นซอดใดๆทั้งสิ้น ซึ่งลุงแกเคยเลี้ยงวัวมาก่อนใช่ไหมแกว่าจับง่ายอยู่แล้ววัวเห็นไหม
อืม
ซึ่งถ้าพอเริ่มทีนี้เขาปล่อยวัวออกมาที่ตัวเลย
อืม
ปล่อยตัวแรกมาตุ้งด้วยเข้ายาวกันเด้ตุ้งอยู่โวดนี่แกว่าตุ้งแกว่าเออปล่อยมาตุ้งตุ้งมันทำบุกบักบุกบักฟุดฟัดฟุดฟัดเห็นไหมมันที่แทงอย่างเดียว
ยังไม่อ่านจับนี่นะ อืม อืม
ตึงไอ้ ลุงแกเห็นใช่ไหมตึงก็ปล่อยตัวแรกปุ้งแกปล่อยวิ่งพลาดเลยแกไม่หันเสียงเห็นไหมแต่ว่าเออพลาดมาถึงมันอันตรายเห็นไหม
อืม อืม
ตึงแกรอตัวที่สองแล้ว รอตัวที่สองนึงว่าตัวที่สองมันก็ตัวเท้าลาวแต่ว่าเข้าสั้นว่าเดิมนิดนึงแต่ว่าดูว่าเดิมอย่างแรงเลยปั๊มตีควิดออกมาเนี่ยบับบับบับลุงว่าไม่ชิบหายแล้วกูวันนี้ต้องปล่อยลาว
อืม อืม อืม
ตกลงแกปล่อยลาวตัวที่สอง
อืม
แต่พอเขาเปิดตัวที่สามตอนเนี่ย
อืม
ตัวที่สามลูกวัวอยู่น่ารักนี่ อยู่ตัวเต่าเต็ดนี่จึงลายมันโกนมอยู่น่ารักนี่แกว่าแกตั้งใจอย่างแรงเรื่องว่าโดดจับตัวให้ได้ใช่ไหม
อืม อืม อืม
พอปล่อยตัวที่สามวิ่งไปที่แกวันนั้นแกโดดคลุบทันทีกินเลยพอโดดคลุบเต็ดแกตะโกนขึ้นมาทันทีกินเลย
อืม ว่า
ชิบหายเร็ววัวไม่มีห้าง ชิบหายเร็ววัวไม่มีห้าง ชิบหายรอตัวรถตายวัวว่างด้วน วัวว่างด้วน เพราะนั้นแหละสาเหตุนี้แต่ว่าลุงเป็นโสดจนถึงทุกวันนี้เพราะว่างด้วนตัวเดียว ว่าลุงญาติผมนายเอ็นดูกาเต้น กูเจ้าเว้นมาตัวตาย เป็นโสดตาวันนะกว่าลุง